จริงๆเราเองก็เป็นคือช่วงเนี้ยเรา recruit คนอยู่ใช่ปะก็จะมีน้องๆหลายคนมาสมัครเวลาเราดูเรซูเม่แต่ละคนอ่ะมันก็จะเห็นว่าเราอยู่กับแต่ละบริษัทอะนานแค่ไหนแล้วมันจะมีน้องบางคนที่อาจจะแบบเขาเรียกว่าเป็น job jumper หรือว่า job hunt อะไรวะ <laughs> job hopper เออ
อืม
ก็คือเหมือนแบบกระโดดไปเรื่อยๆเปลี่ยนงานบ่อยมากอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออเธอคิดว่าไงบ้างคิดว่ามันส่งผลเสียกับเราไหมหรือว่าแบบแค่ไหนถึงเรียกว่าบ่อยไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ เราไม่รู้ว่าเราคิดถูกอะนะคือ เราก็เคยรับสมัครพนักงานจากการที่แบบเหมือนเป็นเจ้าของบริษัทเองอะไรเงี้ยแล้ว ในมุมเราแล้วกันแต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า แต่ก็ in general อ่ะจริงๆเราอาจจะมองหา red flag มั้ง
อืมใช่นะคะ red flag
บ้างแต่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นคือหมายถึงว่าถ้าเขาอธิบายได้เราก็โอเคนะเราแบบ เรารู้สึกว่ามันก็มีช่วง probation ช่วงอะไรที่มันแบบมาลองทำกันก่อนเพราะหลายทีมันก็ต้องดูตรงนั้นแหละ
อืม
ว่ามันแบบ มันมากกว่าแค่ประเด็นนั้นนะสุดท้ายมันเหมือนกับเขาจะเข้ามาเป็นส่วนในครอบครัวเราอะไรเงี้ยมันก็ต้องดูว่าฟิตไม่ฟิตซึ่งมันก็ต้องลองมาอยู่จริงก่อนอะไรเงี้ย แต่ในมุมหนึ่งมันก็คงแบบ อย่าทำให้มันมี red flag โดยไม่จำเป็นอ่ะเออ
เออใช่
มั้ง
ใช่เออจริงๆอย่างในเราของเราอ่ะเราแชร์อย่างนี้เรามองว่า
ใช่ไหม
จริงๆเดี๋ยวนี้คนเปลี่ยนงานบ่อยเออสำหรับคนฟังอยู่ที่ยังไม่กล้าลาออกคือจริงๆอ่ะคนยุคนี้เปลี่ยนงานบ่อยมากอย่างยิ่งน้องๆยุคใหม่อ่ะอาจจะแบบอ่ะทุกๆ2-3 ปีเปลี่ยนและอะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่าดูในโปรไฟล์ในเรซูเม่อะจริงๆส่วนใหญ่ที่เห็นมาแล้วแบบอ่ะ2-3 ปีเปลี่ยนงานอ่ะยังดูโอเคไม่ได้ติดอะไรเลย
โอ้ 2-3 ปีโอเคอยู่แล้ว
ถือว่าโอเคมาก2
เฉยๆเลย
ปีอะไรเงี้ยโอเคทีนี้มันจะมีน้องบางคนที่เป็นหลักเดือน
อืมอืมอืม
เออมันจะมีน้องบางคนที่แบบอ่ะอยู่ที่นี่6 เดือนแล้วก็เปลี่ยนแล้วแล้วก็อ่ะอีก6 เดือนแล้วก็เปลี่ยนอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ เออหรือว่าแบบ น้อยกว่าปีหนึ่งอ่ะเออหรือว่าปีหนึ่งมันก็ยังพอเวลาดูในเรซูเม่ใช่ปะมันก็จะดูมันอันเนี้ยมันจะเริ่มมี red flag ว่าเอ้ยมันทำไมอะไรเงี้ย
ก็ต้องถามแหละเออ
ใช่ก็ต้องถามแล้วก็เออแต่ว่าอันเนี้ยมันถือเป็น red flag สำหรับคนสัมภาษณ์นะเออในมุมหนึ่งอะเพราะว่าเราก็อยากได้คนที่อยู่กับเรานานๆถูกปะแล้วก็ อีกในมุมหนึ่งอะคือเรารู้สึกว่า น้องหลายๆคนที่เปลี่ยนงานบ่อยอะ สัมภาษณ์ไม่ผ่านสุดท้ายแล้วอะเออแปลกไหมเพราะว่าเรามองว่าจริงๆแล้วเวลาเราทำงานนะมันเป็นการฝึก
อืม
skill ยิ่งสาย technical อะเราทำงานที่หนึ่งอะถ้าเราใช้เวลากับมันแบบอาจจะอย่างน้อยสักปีปีครึ่งอะมันจะมีงานออกมันจะมีอะไรที่เราได้ launch ได้ส่งออกไปแล้วก็เราได้แบบฝึก skill จริงๆอะแต่ว่า เรามองว่าน้องหลายๆคนที่ อยู่ที่ใดที่หนึ่งไม่นานอะเราเปลี่ยนอะจังหวะที่เราจะได้แบบ ฝึก skill จริงๆหรือว่าแบบ ทำงานที่มันแบบมี Impact จริงๆอ่ะมันน้อย
อืม
เพราะว่าปกติเราจอยบริษัทใหม่ใช่ป่ะ2-3 เดือนแรกเขาเรียกว่าช่วงฮันนีมูนอยู่แล้วช่วง2 เดือนแรกมันเป็นช่วงที่คนไม่ได้
อืม
expect อะไรกับเราเยอะก็เป็นแบบช่วงแบบเรียนรู้งานอะไรเงี้ย
อืม
แล้วถ้าแบบอยู่ไม่นานแล้วก็ย้ายอีกแหละมันก็จะเป็นช่วงฮันนีมูนไปเรื่อยๆไม่ได้มีงานออกแบบจริงๆที่มันเป็น
อืมอืม
port ให้เราได้อะเราว่าอันเนี้ย น่าคิดว่า อย่างน้อยก็คือมันควรจะมีอะไรที่เป็นแบบ storytelling ให้เราได้เป็น port ให้เราได้หรือว่าได้ฝึก skill ที่มันแบบจริงจัง